สวัสดีค่ะ คุณลัคนาราศีกรกฎ ถ้าคุณทราบว่าคุณเป็นลัคนาราศีกรกฎ ก็ดูควบคู่กันเลยค่ะ จะแม่นยำมากๆ ถ้าทราบราศีแต่ไม่ทราบลัคนา อยากรู้เช็คเอาเลย มีลิงก์ไว้ให้นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะรู้ว่าจะได้รายละเอียดนะวันที่คุณเกิดมีองศาอะไรบ้าง มีตัวเลขอะไรบ้าง ที่เป็นเลขมงคลของคุณองศาของคุณณวันที่คุณเกิดจริงๆเนี่ย ดาวแต่ละดวงอยู่ตรงไหน สิบดวงอยู่ตรงไหน ดาวหลักๆอยู่ตรงไหน ดาวเคราะห์น้อยหลักๆที่สำคัญที่มีผลกับชีวิตคุณอยู่ตรงไหน ดาวนำทางของคุณอยู่ตรงไหน จุดมั่งคั่งของคุณอยู่ตรงไหน พรสวรรค์ของคุณทางด้านการหาเงินของคุณอยู่ตรงไหน จุดโชคลาภของคุณอยู่ตรงไหน ถ้าอยากทราบแบบละเอียดแบบนั้น แล้วก็อยากทราบความหมายด้วย อยากจะรู้ด้วยว่าแต่ละตำแหน่งมีความสัมพันธ์ทำมุมต่อกัน มีความสัมพันธ์กัน และมีความหมายอย่างไร อยากได้รายละเอียดแบบนี้ และต้องการแผ่นแผนภูมิชะตาเกิดประจำตัวเองเอาไว้มูแบบถูกวิธีเนี่ย ค่อยทัก inbox เข้ามานะคะ แต่ถ้าคำนวณเองไม่เสียเงินก็ไปคำนวณเพื่อที่จะดูลัคนาราศีตัวเองก่อนก็ได้นะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราเป็นลัคนาราศีกรกฎนะคะ สิ่งสำคัญที่จะบอกคือว่าตั้งแต่มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือว่าปี สองพันสิบเก้า เรื่อยมา จนถึงวันนี้ คุณมีปัญหา คุณมีจุดสะเทือนใจ จุดกังวลใจ จุดที่ทำให้คุณต้องแก้ไข จุดที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค คือเรื่องของตัวเรา และคู่ของเรา คู่ของเราคืออะไร คู่ของเราไม่ว่าจะเป็นคู่รัก คู่หุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา อะไรก็ตามที่เป็นคู่ต้องให้แก้ตลอดเวลา จบเรื่องนี้มีเรื่องนั้น จบเรื่องนั้นมีเรื่องโน้น เรื่อยๆ แล้วมันมาเป็นระดับ มาให้คุณได้ต้องจัดการ ช่วงมกราคมจะเป็นช่วงที่คุณตั้งเป้าหมาย จะเป็นช่วงที่คุณอยากจะให้สิ่งสิ่งนี้เป็นช่วงที่มันคาใจ เป็นช่วงที่มันรู้สึกว่าสิ่งใหม่ในอนาคตอ่ะ ฉันไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนี้อีก ฉันอยากจะจัดการให้มันจบสักที มันนานมากแล้ว สิบแปด เดือนแล้วค่ะ สิบแปด เดือนแล้ว แล้วมาจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เวลาตีหนึ่งสามสิบเก้านาทีคือเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการที่จะไปเจอทางออก ที่จะไปเจอการแก้ไขปัญหาได้แล้ว สิ่งที่คุณเจอตอนนั้น ที่คุณเผชิญตอนนั้น ตอนนี้พบทางแก้ปัญหาแล้ว ภายใน หก สัปดาห์ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เลยค่ะ บวกไปอีกไม่เกิน หก สัปดาห์ สิ่งที่บอกว่าค้างคาใจคุณมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะถึงจุดคลี่คลาย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นมา สิ่งที่คุณเคยรอ สิ่งที่คุณตั้งคำถาม สิ่งที่คุณถามไป สิ่งที่คุณรออยู่ สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วก็ต้องการจะบอกไป แล้วไม่สำเร็จ คุณรอข่าวสารอะไรก็แล้วแต่ ภายในช่วงนี้จนถึงวันที่เจ็ด จัดการเลย ตามลูกค้า ถ้าเป็นคนซื้อคนขายตามลูกค้า ถ้าเป็นคู่ที่เป็นคู่ครอง เคลียร์กันเลย คุยกันเลย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเคลียร์ ที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง ที่คุณจะต้องปลดปล่อย อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่ไม่ทำให้เราเติบโต อะไรที่ทำให้เราแย่ ไม่โอเค รู้สึกสะเทือนใจ ไม่เอาแล้ว ใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ เพราะช่วงเวลานี้ทุกอย่างที่คุณทำ ที่คุณตัดสินใจ จะถูกต้อง ถ้าคุณฟังเสียงหัวใจของคุณจริงๆ แล้วเสียงหัวใจของคุณจะดังออกมาที่สุด ใครจะเป็นคนได้ยินรู้ไหมคะ ตัวคุณจะได้ยินตรงนี้ ชัดเจนที่สุด เพราะตรงนี้ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องภายในจิตใจของคุณ ดาวที่สัมพันธ์กับความรู้สึกจริงๆ จิตวิญญาณ เสียงเรียกร้องจากหัวใจของคุณเขากำลังทำงาน ให้คุณไปกับพลังงานนี้ค่ะ Go with the flow พอรู้ปุ๊บ ปลดปล่อย อะไรที่ไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ถึงเวลาที่ต้องไป ไม่ต้องดึงรั้ง ทุกสิ่งที่คุณทำในวันนี้ ทุกสิ่งที่คุณตั้งใจในวันนี้ จะเป็นผลผลิตที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวกิน สิ้นปีและปีหน้า เริ่มผลิดอกออกผลให้คุณเห็น หลังวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ ไม่มีใครรับผิดชอบแทนตัวคุณได้ ไม่มีใครทำให้คุณได้ ไม่มีใครฟังเสียงหัวใจของคุณได้ชัดเจนที่สุดเท่ากับตัวของคุณค่ะ ตั้งใจ อนุญาตให้ตัวเองรับความสุขความสำเร็จทุกสิ่งที่คุณทำไป ทุกสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไป มีค่าทั้งสิ้น คุณสังเกตดู ณ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความเชื่อใหม่ๆ มีความเชื่อดีๆเกิดขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณอยากศึกษา อยากเรียนรู้ อะไรที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ ศีลธรรม อะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ แล้วก็คุณอยากเดินทางมากๆ คุณอยากจะท่องโลกบ้าง คุณอยากจะไปที่ไกลๆบ้าง เดี๋ยวได้ไปแน่ค่ะ เดี๋ยวได้เรียนรู้แน่ค่ะ ตอนนี้เราเรียนรู้จากคอมพิวเตอร์ จากออนไลน์ จาก YouTube จาก Facebook จากสิ่งที่เป็นวิทยาการในแบบสมัยนี้กันก่อน ตัวนี้จะทำให้คุณเปิดโอกาสความสำเร็จของคุณ แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับ หลังจากที่คุณใช้ตัวเองเป็นหลัก ลงมือทำ ลุย ฟัง เสียงหัวใจตัวเอง สิ่งที่คุณจะได้รับ คือสิ่งที่คุณเคยเสียไปนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณเคยใช้คำว่าสะเทือนใจไปมากๆเลย สิ่งนั้นคุณจะได้ของขวัญก้อนใหญ่กลับมา สิ่งที่เคยเป็นปม สิ่งที่คุณเคยอยากต่อยอด อยากลงทุน อยากไปต่อ อยากขยับขยาย เงินที่เป็นเงินของคนอื่นนะคะ เงินที่เป็นเงินตกเบิก เงินที่เป็นเงินของชาวบ้าน เงินที่เป็นเงินที่สามารถต่อยอดระดมทุนให้คุณได้ ใครก็ตามที่อยากทำการค้า ใครก็ตามที่อยากทำกิจการที่มันจะต้องมีการหาตัวแทนขาย หาเงินระดมทุนหรือว่าต่อยอดหรือว่ากู้ หรือว่าทำเรื่องขออนุมัติแล้วไม่ผ่านสักที เดี๋ยวคุณดูนะคะ มันผ่าน มันสำเร็จ คุณจะได้ดึงกลับมา revise อีกรอบ แล้วไปยื่นกู้อีกรอบ ไปคุยต่ออีกรอบ ส่งเอกสารไปเพิ่มให้อีกรอบหนึ่ง และคราวนี้ได้อย่างเร็วเลยด้วย แล้วครั้งนี้จะเป็นการต่อยอดของคุณทำให้คุณสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ จิตใจของคุณที่เคยเหมือนกับว่าไม่อยากเจอคน จิตใจของคุณที่แทบจะบอกว่าเหมือนคนอกหัก เหมือนคนเสียใจไร้จิตวิญญาณ เหมือนคนไม่มีแรง ตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลย เปลี่ยนเพื่อที่จะทำให้คุณเติบโต ดาวเสาร์ อยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของคุณ คุณจำไว้เลยนะคะ ระลึกไว้เสมอว่าเมื่อไหร่ที่ดาวเสาร์ให้คุณ เขาจะให้เยอะ เมื่อคุณนึกถึงดาวเสาร์ให้นึกถึงคำว่าผลประกอบการ ผลประกอบการอะไร ผลประกอบการ กระทำที่คุณทำมา คุณทำอะไรมาไว้ก็แล้วแต่ มากแค่ไหน นานแค่ไหน รับผิดชอบแค่ไหน ทุกสิ่งที่คุณทำได้รับผลตอบแทนหรือว่าผลประกอบการกระทำผลลัพธ์จากการกระทำของคุณคืนกลับมา ปีหน้าตั้งแต่ช่วงระยะเวลานี้เลยนะคะ จนถึงปีหน้า คนที่เป็น พระเอกของเรื่องคือดาวเสาร์ แล้วเวลาดาวเสาร์เขาให้เงินน่ะ เขาให้เยอะ เพราะว่าเขาเป็น ดาวที่เกี่ยวกับเวลา เกี่ยวกับการกระทำเกี่ยวกับโลกแห่งความจริง คุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ อันนี้คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับ และการปรับเปลี่ยนปลดปล่อยที่บอกคุณไปตั้งแต่แรกเมื่อต้นคลิปเชื่อมั่นในตัวเอง ปลดปล่อยบางอย่าง ความศรัทธา ที่คุณเปลี่ยน ความเชื่อที่คุณเปลี่ยน เปลี่ยนกลับมาตอนนี้ ฟังเสียงหัวใจ ปลดปล่อยปุ๊บ ความสำเร็จที่บอกเรื่องเงินที่มั่นคง จะมา แล้วกระซิบนิดนึงค่ะ คุณกรกฎคะ เงินมันจริงๆ มันไม่ใช่จะมาแค่เงิน คนอื่นนะ มันยังมีเงินตัวอื่นอีก ถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาบอกว่าการที่เราจะไปสอยความสำเร็จเกี่ยวกับเงิน ตัวอื่น จะต้องทำอย่างไร และจะต้องไปทางไหนเพื่อที่ให้การเติบโตของคุณครั้งนี้ถาวร ที่ให้การเรียนรู้ของคุณครั้งนี้ เด่นชัดเป็นรูปธรรมเป็นกอบเป็นกำ จะบอกวิธี แบบไม่กัก ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กดกระดิ่งเตือน ยังไม่ได้กดไลค์เพจ Facebook ขอความกรุณาค่ะ เรามาเจอกันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คนที่จะมาบอกคุณแบบ real time แบบที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณจริงๆเนี่ย ไม่ได้มีเยอะหรอกค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครจะบอกคุณแบบนี้หรือเปล่า แต่ริต้าจะเป็นคนบอกคุณว่าแสงนำทางดาวนำทางในชีวิต ที่จะทำให้คุณเห็นประตู เพื่อออกไปสู่ความมั่นคงในชีวิตของคุณจะต้องใช้อะไรเป็นกุญแจไขออกไป ติดตามไว้ค่ะ แล้วคุณจะได้รู้สิ่งที่ริต้าจะบอกคุณ ด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องเชื่อนะคะ รอดูเอา Rita Starconnect